วิธีการจ่ายค่าที่จอดรถใน ICELAND การจ่ายค่าที่จอดรถใน ICELAND นะคะทำได้ง่ายและมีหลายวิธีที่สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างมากเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยค่าจอดรถก็จะเรียกเก็บในเขตเมืองและตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ วิธีการจ่ายค่าที่จอดรถหลักๆมี สาม วิธี หนึ่ง ผ่านเครื่องจ่ายเงิน วิธีการก็คือหาเครื่องจ่ายเงินในบริเวณที่จอดรถนั่นนะคะ จากนั้นเลือกหมายเลขพื้นที่จอดรถค่ะ และระบุทะเบียนรถของเรานะคะ พร้อมกับจำนวนชั่วโมงที่จะจอด จากนั้นก็ชำระเงินเมื่อได้รับใบเสร็จมานะคะ เราก็วางไว้บนกระจกหน้ารถเพื่อใช้เป็นหลักฐานได้เลยค่ะ สอง คือแอปพลิเคชัน Parka ค่ะ หรือเว็บไซต์นะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็คือดาวน์โหลดแอป Parka ลงทะเบียนและเพิ่มข้อมูลรถยนต์รวมถึงวิธีการชำระเงิน เลือกโซนที่จอดรถและเวลาที่ต้องการจอดชำระเงินผ่านบัตรเครดิต หรือวิธีการที่รับรองภายในแอป ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือสะดวกในการจัดการเวลาจอดรถค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือบัตรจอดรถแบบเหมาจ่าย สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อในเมืองนะคะ หรือปั๊มน้ำมัน เอ็น วัน ใช้จ่ายค่าที่จอดรถในพื้นที่ที่ระบุไว้ โดยจะหักจำนวนเงินจากบัตรตามเวลาที่จอดข้อดีนะคะ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่วางแผนจอดรถในหลายพื้นที่ระหว่างการเดินทางค่ะ